วันนี้นะคะจะพามาถอนกำไรจากแอป Droprich มาดูดูมาดูมาดูดูนี่คือหน้าตาของแอป Droprich นะคะ นี่สินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สามารถกดเข้าไปช้อปปิ้งกันได้นะคะ ทุกคนอ่าทีนี้เราจะพามาถอนกำไรนะคะ กดเข้าไปตรงคำว่าหน้าบัญชีแล้วกดเข้าไปคำว่า cash นะคะตื่นเต้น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 อ่าทีนี้จะถอนกำไรที่หมื่นห้านะทุกคนกดเข้าไปตรงคำว่าถอนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เลือกบัญชีนะคะ ตอนนี้คือเน็ตช้าอยู่ <laughs> กดเข้าไปตรงบัญชีนะคะ แล้วก็เลือกจำนวน Rich Point นะคะ ที่เราจะกดถอนเลยนะคะหนึ่ง Rich Point เท่ากับหนึ่งบาทนะคะทุกคนตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากมือสั่นแล้วเนี่ยนะคะอ่าเราจะถอนที่หมื่นห้านะคะ กำไรที่จะเข้าไปเนี่ยนะคะ ก็คือในแอปธนาคารเราก็หมื่นสี่นะทุกคนตื่นเต้นมากไรกำไรเนี่ยนะคะ แค่แบบสิบกว่าวันเองนะทุกคน ถอน Rich กดเลยจ้าคำว่าถอน
ปาด
Rich Point เลยจ้า ตื่นเต้นมากนะคะหักภาษีนะที่จ่ายด้วย
มีการหาภา อืม
สามเปอร์เซ็นต์
ยูหด
โอ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วนะรหัสยืนยันตัวตนนะคะ สองสี่เจ็ดไว้ไว้ไว้สองสี่เจ็ดสี่เก้าสาม
สอง
ตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นเด้อสู มาแล้วทุกคน
หน้าจอมัน นี
ว้ายมาแล้วทุกคนนี่นะคะ
่
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราเนี่ยนะคะ ก็คือจะได้รับเงินเข้าเท่าไหร่นะทุกคนตื่นเต้นมา
เข้าไปในธนาคารบริษัท
เข้าไปในแอปธนาคารบริษัทนะคะ ก็คือ เอส เอ็ม อี นะคะ
ออกสู่ระบบ
เอาเข้าแล้วสู
อ้าวเข้าแล้วเหรอ
<laughs> เข้าแล้วจ้าเข้าเร็วมากเพิ่งใส่รหัสเองอุ้ยทุกคนไปไปไปเดี๋ยวเราไปกดถอนตังในธนาคารกันไป
ป๊า ดโอ้ยหมุนไปเลย
เราจะมาถอนเงินกันที่ตู้นะคะ หลังจากที่เราถอนกำไรออกจากแอป Droprich แล้วนะคะทุกคนมาถอนแบบไม่ใช้บัตรนะคะ อ่า หมื่นสี่ อ่ะกดเข้าไป ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น หมื่นสี่ด้วยสู จ้า ดูมาดูมาดู เย้
อ๋
นี่คือกำไรจากแอป
อ
Droprich นะคะทุกคนที่เราถอนเงินออกมาจากแอปเมื่อกี้แล้วทุกคนเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันจ้า